สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล เพราะบราซิลพบอาร์เจนตินาที่ไหนเมื่อไหร่ก็มีเรื่องเล่าเมื่อนั้น การพบกันของคู่นี้ที่มีชื่อเฉพาะว่าซูเปอร์กลาซิโกเพื่อให้สมกับความเป็นเกมหยุดโลกนั้น การฉะกันในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นัดล่าสุดที่สนามมาราคาน่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือว่ามีประเด็นให้สืบสาวเล่าเรื่องกันตั้งแต่ต้นเกม ระหว่างเกม และหลังจบเกมไปแล้ว คราวก่อนในคิวคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เซาเปาโล ศึกระหว่างบราซิลกับอาร์เจนตินา มีอันต้องยกเลิกหลังเริ่มเล่นไปได้แค่ ห้า นาทีเท่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของบราซิล บุกลงไปในสนาม ควบคุมตัวนักเตะอาร์เจนติน่า สี่ ราย ที่ไม่ผ่านการกักตัวตามข้อกำหนดโควิด สิบเก้า จนเกิดการวอล์กเอาท์ของแข้งฟ้าขาว มาเกมล่าสุดนี้ก็วิดจะออกทรงซ้ำแนวเดิมเข้าให้ ยังดีที่มีดีเลย์เบาๆแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะหลังจากที่นักเตะของทั้งสองฝ่ายเดินลงสนามและยืนตั้งแถวร้องเพลงชาติ ความชุลมุนวุ่นวายก็ปรากฏขึ้นบนอัฒจันทร์ฝั่งทีมเยือนหลังประตู ไม่แน่ชัดว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากใครหรืออะไรแน่ แต่ภาพที่ปรากฏคือการซัดกันนัวระหว่างกองเชียร์อาร์เจนตินากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะฝ่ายตำรวจบราซิล ซึ่งหวดกระบองแบบไม่ยั้ง ไม่สนว่าคนตรงนั้นจะมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วมกับความวุ่นวายก็ตาม แฟนบอลบางคนต้องกระชากม้านั่งขึ้นมาขว้างใส่เจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันตัวเองและอีกบางส่วนต้องหนีตายลงสู่พื้นสนาม ขณะที่นักเตะของอาร์เจนตินาและบราซิลต่างก็ลุกเข้าห้ามปรามหวังยุติสถานการณ์ โดยมีเอมิลิโนมาร์ติเนสถึงกับพยายามแย่งกระบองจากมือเจ้าหน้าที่ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้สำหรับนักเตะอาร์เจนตินา จนในท้ายที่สุดกัปตันทีมอย่างลิโอเนลเมสซี่ก็นำขบวนเหล่าบรรดาแข้งฟ้าขาววอล์กเอาท์ออกจากสนาม อย่างที่ว่าครับโชคยังดีที่สถานการณ์สงบลง ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีก เกมจึงสามารถเริ่มต้นกันได้ แม้จะล่าช้าไปกว่ากำหนดรวม สามสิบ นาทีก็ตาม อย่างไรก็ตาม อุณหภูมิความเดือดไม่ได้ยุติลงแค่นั้น เมื่อบรรดาขุนพลฟ้าขาวกลับลงสนามมา ก็มีช็อตปะทะคารมของโรดริโกโกเอสกับเมสซี่ ที่ฝ่ายแรกก็เปิดก่อนด้วยการด่าไอ้ขี้ขลาด และฝ่ายหลังก็สวนกลับไปแบบนิ่มๆ ว่าพี่เป็นแชมป์โลกนะน้อง พูดอะไรระวังปากนิดหนึ่ง เมื่อฝ่ายหนึ่งก็ร้อน ฝ่ายหนึ่งก็แรง สิ่งที่ตามมาก็คือ เกมเดือด ใส่กันหนักทุกจังหวะ มีตอดนิดตอดหน่อยอยู่เรื่อย และต่างฝ่ายต่างก็พร้อมมีเรื่องอยู่ตลอดเวลา จนไม่ต้องคาดหวังเลย ถึงฟุตบอลสวยๆ คุณภาพสูงๆ จากเกมนี้ สถิติเมื่อจบเกมบอกว่าบราซิลฟาวไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก ครั้ง อาร์เจนตินาอีก สิบหก หน เท่ากับทั้งสองฝั่งฟาวรวมกัน สี่สิบสอง ครั้ง และตีเฉลี่ยได้ว่าฟาวกันทุกๆ สอง นาทีเศษเลยทีเดียว และในจังหวะฟาวเหล่านั้นก็ on top ด้วยใบแดงของโชลิงตันที่ไปฮึดฮัดเหวี่ยงแขนกึ่งๆเล่นนอกเกมใส่โรดริโกเดเปาในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด สำหรับเกมติดดาบแมตช์นี้ อันที่จริงบราซิลก็เล่นดูดีกว่า ใกล้เคียงกับการได้ประตูมากกว่าอาร์เจนตินาค่อนข้างชัดเจน แม้จะขาดตัวหลักไปเยอะ แต่ก็ถือว่าแนวรุกแซมบ้าชุดสองที่มี กราเบรียลเชซุส กราเบรียลมาติเนลลี่ ลาฟินยา และโรดริโกโกเอส ประสานงานร่วมกันนั้นทำได้ไหลลื่นไม่น้อย สร้างปัญหาให้กับแนวรับฟ้าขาวและโดยเฉพาะเอมิเลียโน มาติเนส ต้องงัดช็อตเซฟยากๆมาช่วยทีมไว้ ทั้งฟรีคิกระยะอันตรายหน้าเขตโทษ ลาฟินยาส่องผ่านกำแพงข้ามคานไปแค่คืบ ทั้งลูกเตะมุมที่ลูกทะลักถึงกาเบรียลมาติเนลลี่ซบช่องซัดสวนเอมิเลียโน มาติเนสได้แล้ว แต่ติดตัวคุมเส้นลายสุดท้ายอย่างคริสเตียนโรเมโรพอดี และทั้งจังหวะที่กาเบรียลเชซุสกระชากพรวดเข้าไปทางซ้ายแล้วถ่ายบอลให้กาเบรียลมาติเนลลี่ล่อเป้าแบบเน้นๆบริเวณจุดโทษก็ดันยิงไม่ผ่านเซฟของมาติเนสเสียอีก จังหวะที่ปิดปิวเหล่านี้ของบราซิลเข้าทางอาร์เจนตินาที่ลงเล่นด้วยเป้าหมายไม่เสียประตูไว้ก่อนแล้วค่อยหาทางจู่โจมเหมาะๆหนสองหนเป็นพอ ก็ได้ตามนั้นจริงกับลูกเตะมุมนาทีที่ หกสิบสาม โจวานนี่โลเซลโซคอสบอลเข้าหัวโอตาเมนดี้ทะยานโขกจมตะข่ายหนึ่งลูกก็เพียงพอให้อาร์เจนตินาบุกโค่นบราซิลถึงที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจเฟร์นันโด ดินิสกุนซือพาร์ทไทม์ของบราซิลอยู่เหมือนกันนะครับว่ากับเกมสุดสำคัญนัดนี้เขากลับต้องมาขาดตัวหลักในทีมชุดแรกไปถึงหกคนเมื่อกาเซเมโล เนมาร์ ลิชาลิซอน และเอเดซอนบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วสมทบด้วยวินิซิอุสจูเนียร์ที่ต้องถอนตัวออกจากแคมป์นอกจากนั้นลูคัสปาเกต้าก็ยังพัวพันกับคดีแทงพนันจนไม่ถูกเรียกตัวมา อย่างไรก็ตามในความน่าเห็นใจนั้นก็อาจไม่ได้น่าแปลกใจอะไรสักเท่าไหร่ เพราะชัดเจนว่า ซี บี เอฟ หรือสมาคมฟุตบอลบราซิลตัดสินใจผิดพลาดอย่างหนักที่มัวแต่นับวันรอให้คาร์โลอันเชลติสละเก้าอี้จากเรอัลมาดริดเพื่อมาจับงานนี้ตอนกลางปีหน้า ซี บี เอฟ ยิงพลาดซ้ำสองไปอีกที่ตั้งเฟร์นันโด ดินิสคุมทีมแบบพาร์ทไทม์ด้วยสัญญาระยะสั้นหนึ่งปีควบคู่กับการคุมฟูมิเนนเซ่ไปด้วย ใช่ครับฟังไม่ผิดแชมป์โลกห้าสมัยอย่างบราซิลมีกุนซือพาร์ทไทม์ที่ไม่ได้ดูงานทีมชาติเต็มตัวแต่ต้องทุ่มสมาธิกับงานระดับสโมสรอย่างฟูมิเนนเซ่ไปพร้อมๆกันด้วย ว่าแต่เฟร์นันโด ดินิสคือใคร นี่คือคำตอบ เฟร์นันโด ดินิสหรือเฟร์นันโด ดินิส ซิลวา เป็นโค้ชชาวบราซิเลียนวัย สี่สิบเก้า ปี ที่สมัยค้าแข้งในยุค เก้าสิบ ต่อด้วยยุค สองพัน เขาเป็นกองกลางของหลากหลายสโมสรในบราซิล ทั้งพาลเมรัส โครินเทียน ฟูมิเนนเซ่ ฟลาเมงโก ครูไซโร หรือซานโตส แต่ไม่เคยติดทีมชาติ หรือออกไปเล่นในทวีปยุโรปมาก่อน ภายหลังการแขวนสตั๊ดแล้ว ดินิสมีเส้นทางสายโค้ชฟุตบอลระดับจอมพเนจร ผ่านงานมาแล้วเป็น สิบ จ็อบ และไม่เคยอยู่กับสโมสรไหนนานกว่า สอง ปี โดดเด่นที่สุดก็คืองานปัจจุบัน ที่นอกจากพาฟูมิเนนเซ่ครองแชมป์คาริโอกาหรือแชมป์รัฐริโอเดจาเนโร แล้วก็ยังทำทีมครองแชมป์ทวีปโคปาลิเบร์ตาดอเรส สองพันยี่สิบสาม เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้ด้วย จากชัยชนะเหนือโบคาจูเนียร์ สองประตูต่อหนึ่ง ในนัดชิงชนะเลิศ ดินิสได้รับฉายาในสื่อซัมบ้าว่าบราซิเลียนกวาดิโอลา จากสไตล์การทำทีมที่เน้นฟุตบอล entertain ลักษณะตีกีตากาที่เป๊ปกวาดิโอลาเคยสร้างชื่อไว้กับบาร์เซโลนายุคก่อน มองจากประวัติและผลงานกับฟูมิเนนเซ่ก็ค่อนไปในทางว่าเฟร์นันโด ดินิสเป็นกุนซือรุ่นใหม่ฝีมือดีของฟุตบอลบราซิล เพียงแต่จนถึงตอนนี้ภาพก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่า นี่ไม่ใช่คนที่บราซิลจะสามารถฝากฝีฝากไข้ไว้ได้ ไม่ว่าเหตุผลของฟอร์มแย่ๆนั้นคืออะไร แต่การไม่ชนะใครสี่เกมซ้อน โดยเฉพาะเป็นการแพ้สามนัดติดต่อกัน ก็คือรอยด่างพร้อยที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับบราซิลอย่างแท้จริง เสมอเวเนซุเอลา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้อุรุกวัย ศูนย์ประตูต่อสอง แพ้โคลอมเบีย หนึ่งประตูต่อสอง และแพ้อาร์เจนตินา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นอกจากจะเป็นการแพ้สามนัดซ้อนหนแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้ว หรือนับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ก็ยังเป็นการแพ้คาบ้านสำหรับเกมคัดบอลโลกหนแรกสุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติบราซิลด้วย สิ้นสภาพแชมป์โลก ห้า สมัย และกลายเป็นว่านับวันบราซิลยิ่งตามหลังอาร์เจนตินามากขึ้นทุกขณะ ฟอร์มฟุบๆแบบนี้ทำให้บราซิลหลุดลงมาอยู่อันดับที่ หก แล้วสำหรับศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนอเมริกาใต้ที่ผ่านไป หก นัด ทั้งที่โดยศักดินาแล้วที่ยืนของบราซิลควรมีแค่จ่าฝูงหรือรองจ่าฝูงเท่านั้นไม่ต่ำลงไปกว่านี้ น่าคิดว่าถ้า ซี บี เอฟ จะไม่เลือกเฟร์นันโด ดินิสมานั่งเก้าอี้พาร์ทไทม์แต่ไปคว้ากุนซือยอดฝีมือของแท้มาทำทีม หรือแม้กระทั่งตั้งคนหน้าเก่าเคยผ่านประสบการณ์งานนี้มาก่อน อย่างหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารี มาโนมาเนเซส หรือกระทั่งเลโอนาร์โด พวกเขาจะมีก้าวเดินเป็นแบบไหน แต่เมื่อกลัดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรก ตัดสินใจผิดตั้งแต่ต้น ก็พังทั้งแถบแบบนี้ล่ะครับ เจ้านาย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของความดุเดือดเลือดพล่านของเกมคู่ระหว่างบราซิลและอาร์เจนตินาศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีคำว่ายอมกัน เพื่อนๆคิดเห็นกันเช่นไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ